มาก่อนนะคะ มันรู้สึกเหมือนกับ
คือพัฒนา
ไม่เชิงว่ามันล้มเหลวแล้วนะคะ รู้สึกทำนองว่าไม่เคยทำอย่างนี้ฉันรู้สึกว่าตัวเองโง่นะคะไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลย
เป็นการยากที่จะทำให้กิจวัตรใหม่เข้าที่แต่ก็ให้ผลตอบแทนในที่สุดไนเจลและเบียงก้าก็ได้มีเวลาพักผ่อนบ้าง
ผมจัดโต๊ะเองมาผมทำเองนะ
เวลาอาหารของครอบครัวนี้มักเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเสมอ ดังนั้นธัญญาจึงแนะนำไนเจลและเบียงก้าว่าให้เขียนกฎเวลาอาหารที่ต้องการให้ลูกปฏิบัติตามและมีระบบการให้รางวัลเป็นดาวกับลูกๆที่ปฏิบัติตามกฎด้วยและอะไรก็ได้ที่ทำให้คุ้มค่า
ผมซ้อนจักรยานของซัมเมอร์แต่
ดีค่ะเขายอมคุยแล้วเก่งมาก
ผมรู้มีรถวิ่งมาทางถนนแล้วเขาก็อยู่ใกล้ถนนด้วย
แล้วมีใครบอกหรือเปล่าลูก
เมื่อสังเกตสัญญาณเตือนล่วงหน้าไนเจลและเบียงก้าจึงช่วยกันประคองความสงบนี้ได้
จบแล้ว
พวกคุณทานเกือบเสร็จแล้วนะคือว่าเราต้องให้สติกเกอร์เด็กๆโดยเร็วนะคะเพราะคุณต้องทำให้มันคือให้สติกเกอร์โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วตรงนี้ล่ะใคร
แม่ครับตอนแม่มีความสุขไงฮะ
ทำไมเดี๋ยวนี้คุณแม่ถึงมีความสุขมากๆแล้ว
ก็เพราะว่าเราไม่ดื้อกับแม่แล้ว
ค่ะทะเลาะกันน้อยลงเยอะ
ตอนนี้ลูกรู้แล้วครับว่าเราเป็นพวกเดียวกันลูกเลยไม่ค่อยเถียงเบียงก้าแล้วนะครับ
ตอนนอนเป็นยังไงบ้างล่ะเดี๋ยวนี้
ดีขึ้น
อ๋อดีขึ้นเหรอ
ดีขึ้นครับแล้วเราจะได้ทำการบ้านได้อะ
ลูกชายทั้ง
เฮ้ย เสร็จแน่เลยนี่แน่ นี่
จัสตินชาแมนเหมือนเด็กอายุ7 ขวบทั่วไป นอกจากสิ่งหนึ่ง
จัสตินเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดที่สุดที่เคยมีมาในโลก ก็มี IQ สูงกว่าเด็กคนอื่นๆที่ฉันเคยพบ
พ่อของจัสตินไม่ได้อยู่ด้วยกัน จัสตินอยู่ภายใต้การดูแลของอลิซาเบธผู้เป็นแม่ พวกเขาดำรงชีวิตด้วยเงินสวัสดิการสังคม
นี่อย่าหนีนะไม่แฟร์เลย
ตั้งแต่เลี้ยงเขามานะคะฉันคิดว่าเขาเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งฉันไม่เคยสนใจว่าเด็กคนอื่นทำอะไรกัน
พาเขาไปทดสอบ
เมื่อจัสตินได้รับการทดสอบครั้งแรกเขาอายุ3 ขวบค่ะและ IQ ของเขาวัดได้มากกว่า160พวกเขาบอกว่าจัสตินเป็นเด็ก IQ สูง
ตอนอายุ3 ขวบจัสตินหัดเล่นหมากรุกและเครื่องดนตรี เพราะเขายังเด็กมากที่จะไปโรงเรียนอลิซาเบธสอนเขาที่บ้านเขาอ่านจนจบหลักสูตรเร็วมากและอยากจะอ่านมากขึ้นเรื่อยๆ
การทดสอบ IQ ที่แม่นยำขึ้นทำให้การเข้าเรียนมหาวิทยาลัยของผมเมื่ออายุ6 ขวบเป็นความจริงครับ
เขาฉลาดอย่างนี้แม้ว่าเรา จะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นไปได้
สิ่งที่น่าประหลาดใจกว่า คือจัสตินมีปัญหาในการเรียนอย่างมาก
โอเค ใครมีแนป
นัฟกินใช่ไหม
ถึงแม้การได้ยินของเขาดีมาก จัสตินก็มีปัญหาในการเข้าใจสิ่งที่คนอื่นพูด รวมทั้งการตอบโต้ เพราะฉะนั้นการพูดคุยธรรมดาสำหรับเขาแทบเป็นไปไม่ได้
มันเร็วกว่า
เมื่อเขาถูกสัมภาษณ์ขณะสงสัยความเป็นอัจฉริยะของจัสติน
เมื่อคุณคุยกับเขา เขาดูเหมือนทำท่าเหมือน ฟังเสียงเหมือน เด็กอายุ7 ขวบ แต่เมื่อคุณส่งอีเมลถึงเขา เขาจะเหมือนนักคิดที่มีความคิดลึกซึ้ง
ผมมีหลายโครงการที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ เกี่ยวกับความเสมอภาคของมนุษย์ ผมพยายามให้เกิดความสงบทั่วโลก โดยต้องการให้ผู้ชาย ผู้หญิง และเด็กทุกคนมีสถานภาพเท่าเทียมกัน
จัสตินไม่ได้คิดหรือเขียนอย่างเด็ก7 ขวบทั่วไปแน่นอน แต่บางครั้งเขายังทำตัวเหมือนเด็กคนหนึ่ง โดยเฉพาะเมื่ออยู่กับแม่ของเขา
แม่ เก็บให้หน่อย ไม่ เก็บตรงนั้นนะ
เมื่อเขาโตขึ้นจัสตินอยากได้เหรียญทองโอลิมปิก จากว่ายน้ำฟรีสไตล์ 1,500 เมตร ที่จะได้ส่วนผสมที่ดี ครอบครัวแรมมีลูกที่น่ารัก3 คนเลียนดราเป็นคนโตอายุ 16 ปี คอร์ตนี่อายุ 12 และโลแกนลูกชายวัย 9 ขวบ มีบางอย่างที่ไม่ธรรมดาในครอบครัวนี้ เดวิดเป็นหมัน ลูกทุกคนเกิดจากสเปิร์มที่ได้จากธนาคารสเปิร์มในแคลิฟอร์เนียที่ชื่อโนเบลหรือธนาคารสเปิร์มอัจฉริยะ
ย้อนไปปี 1983 มีทางเลือกน้อยมากที่คุณสามารถจะหาสเปิร์ม นอกจากไปที่โรงพยาบาลหรือพบแพทย์ และรู้น้อยมากเกี่ยวกับ
ใช่
ภูมิหลังของ
คุณอาจไม่รู้เลย
ผู้บริจาค
แต่มีสถานที่ที่เราจะได้สเปิร์มที่มีประวัติครบถ้วน ด้านหลังบ้านของเขาในแคลิฟอร์เนีย ชายคนหนึ่งสามารถทำเงินได้หลายล้านเหรียญจากการประดิษฐ์เลนส์พลาสติกสำหรับแว่นสายตา เขาได้เริ่มงานใหม่ ดร.โรเบิร์ต เกรแฮมก่อตั้งธนาคารสเปิร์มรูปแบบใหม่ขึ้น ความคิดของเขาคือการรับบริจาคจากบุคคลที่ฉลาดที่สุดเท่านั้น
เรื่องอัจฉริยะนั้นเราไม่ได้ขอไป แม้คุณจะรู้ว่าผมอยากจะคิดว่าสเปิร์มนั้นกับของผมควรจะอยู่ในระดับเดียวกันกับผม เข้าใจไหม <laughs> เราก็เลยไปที่นั่น มันมีโอกาสที่ลูกจะฉลาด สติปัญญาดี น่ารัก และก็เก่งเหมือนผม <laughs>
ดร.เกรแฮมเก็บชื่อผู้บริจาคสเปิร์มเป็นความลับ เขาจะให้ชื่อของสีต่างๆ เช่นแดงหรือฟ้า เดวิดกับเอเดรียนเลือกผู้บริจาคชื่อเคลียร์ เอกสารของเคลียร์บอกว่าเขามีผมบลอนด์ตาสีฟ้าและเป็นนัก 3 ปีหลังจากนั้น ครอบครัวแรมตัดสินใจมีลูกอีกคน ตอนนั้นไม่สามารถใช้สเปิร์มของผู้บริจาคคนเดิมได้ ทั้งคู่จึงเลือกคนใหม่ รหัสสีคือฟิวเชีย ฟิวเชียได้รับรางวัลเหรียญทองโอลิมปิกและฉลาดมาก จากสเปิร์มของฟิวเชีย ครอบครัวแรมได้ลูกสาวคนที่สองคือคอร์ตนีย์ เด็กสาวทั้งสองคนเก่งทั้งการเรียนและดนตรี เลียนดราเล่นเปียโนและร้องเพลง คอร์ตนีย์ชอบบัลเล่ต์และเล่นเปียโน เด็กสาวทั้งสองรู้เรื่องนี้ดี และไม่กังวลถึงที่มาของตนเอง
ฉันรู้ว่าผู้บริจาคของฉันนะคะเป็นนักวิทยาศาสตร์ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ฉันรู้ว่าผู้บริจาคของฉันเป็นนักกีฬาโอลิมปิกค่ะ
เขามาจากยุโรปตะวันตกค่ะมีผมบลอนด์ตาสีฟ้าด้วยนะคะ
เขามีผมสีน้ำตาลค่ะ
และฉันก็รู้ว่าชื่อของเขาในธนาคารสเปิร์มคือเคลียร์ค่ะ
เป็นเพราะเรื่องธนาคารโนเบลสเปิร์ม ฉันไม่คิดว่ามันจะสร้างแรงกดดันให้ฉัน ว่าจะต้องฉลาดคือต้องเป็นนักกีฬา
ความจริงฉันรู้สึกเป็นเกียรติค่ะที่ได้รับยีนที่ดีเยี่ยม ฉันคิดว่าฉันรู้สึกว่ามันช่วยให้ฉันมีความสามารถ เพราะว่าฉัน
ความสามารถในการเคลื่อนไหวของโลแกน เช่นการผูกเชือกรองเท้าและการโยนลูกบอล แต่การพูดของเขาไม่พัฒนา แม้ว่าแต่ละวันเขาจะดีขึ้นเล็กน้อย
เมื่อเราพบว่าเขาไม่พูด ฉันรู้สึกแปลกเพราะว่ามันเหมือนฉันหมดสิ้นแล้ว แต่ว่าอีกแง่หนึ่งมันไม่มีผลอะไร เพราะว่าเขายังเป็นคนเดิม เป็นมนุษย์คนเดิม มีจิตวิญญาณเดิมด้วยนะคะ ฉันว่าเขาเป็นอย่างนั้นนะคะ
แสงจันทร์
ใช่ เป็นตอนค่ำนะ ตอนกลางคืน
ฉันว่าเขาพูดว่าแสงจันทร์
หนูก็ว่าอย่างนั้นน่ะ
โอ้แสงจันทร์ใช่ไหม
พูดอย่างนี้ใช่ไหม
ฉันชอบที่เขาพยายาม มันทำให้ฉันชื่นชมเขา เขาพยายามมากที่จะพูดออกมา คุณจะเห็นเซลล์ทุกส่วนของเขา พยายามผลักดันให้เขาพูด
พรุ่งนี้วันพุธใช่ไหมฮะ ใครมาพรุ่งนี้จ๊ะ
ฮ่า
พ่อเหรอ
ใช่ พ่อจะพาลงรถเมล์
ครอบครัวแรมไม่เสียใจที่ไปที่ธนาคารสเปิร์มและไม่รู้สึกขื่นขมกับการไร้ความสามารถของโลแกนแต่ดร.เกรแฮมก็รู้สึกรับผิดชอบ
เขาบอกว่าเขาจะช่วยเราเรื่องเงินซึ่งดีมาก เพราะเราไม่มีเงินเป็นพันเหรียญต่ออาทิตย์ที่จะจ้างครูมาสอนโลแกน
เขารู้สึกเสียใจมาก เขาเสียใจกับโลแกนแล้วก็เสียใจกับครอบครัวของเราเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือได้เห็นเด็กที่แข็งแรงด้วยสติปัญญามากที่สุดที่มาจากคลัง
แบบอย่างของพันธุกรรมของมนุษย์ถูกกำหนดไว้ตายตัว แต่พ่อแม่บางคนต้องการเพิ่มกำลังสมองของลูกทางใดทางหนึ่งที่เป็นไปได้
Stim Mobile เนี่ยนะครับได้รับการออกแบบให้ผูกขวางเตียงเด็กแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการวิจัยแล้วว่าช่วยในการมองเห็นแล้วก็พัฒนาการเคลื่อนไหวนะครับ
Brain Teaser <laughs> สำหรับเคี้ยวแล้วก็เล่นค่ะเราต้องการให้ลูกมองเห็นรูปร่างหลายอย่างเพื่อสมองของเขาและการพัฒนา
หมี VTech มันทำได้ทุกอย่างตั้งแต่เกมตัวเลขถึงเกมตัวหนังสือ
เครื่องขยายเสียงขนาดเล็กในเข็มขัด ทฤษฎีมีอยู่ว่าการกระตุ้นแบบนี้อาจช่วยเซลล์สมองไม่ให้ตายลง เซลล์ที่ตายแล้วเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาตามธรรมชาติของตัวอ่อนมนุษย์ตัวอย่างเช่นมือของเรา ครอบครัวสมิธในอินเดียนาโพลิสใช้ Baby Plus กับลูกคนที่สองคืออเล็กซ์ เขาคิดว่ามันช่วยได้
ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดอย่างน้อยเพียงปีแรก แน่นอนในปีแรกของชีวิตเขา เมื่อฉันพาเขาไปตรวจร่างกาย
บรรดาแม่กว่า 100,000 คนจ่ายเงินคนละ 141 ดอลลาร์สำหรับเข็มขัด Baby Plus ถึงตอนนี้ยังไม่มีการร้องเรียน นั่นเป็นข้อยืนยันอย่างเดียวว่าระบบยังไม่มีประวัติเสื่อมเสีย แต่มีหลักฐานชัดเจนว่าสิ่งแวดล้อมสำหรับตัวอ่อนหรือเด็กสามารถพัฒนาสติปัญญาได้ที่มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ศาสตราจารย์บิล กรีโนเชื่อเช่นนั้น
จากการศึกษาในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามั่นใจว่าสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเด็ก มีผลต่อสิ่งที่เราเรียกว่าลักษณะทั่วไปของ
หนูที่เข้ายิมมีสมองที่แข็งแรงกว่าและการหมุนเวียนเลือดดีกว่าแต่นี่ทำให้มันฉลาดกว่าหรือไม่ สมองของมนุษย์ประกอบด้วยหลายหมื่นล้านเซลล์ที่เรียกว่านิวรอน นิวรอนเหล่านี้เชื่อมต่อกันเป็นสาขาเรียกว่าเดนไดรต์เพื่อให้นิวรอนติดต่อสื่อสารกันได้ การเชื่อมต่อเป็นพื้นฐานของความฉลาด หนูเข้ายิมได้เพิ่มจำนวนเลือดให้สมองของมัน แต่มันไม่มีจำนวนสาขาของเซลล์สมองมากกว่าหนูมันฝรั่ง ถึงเวลาทดสอบอย่างอื่น ศาสตราจารย์กรีโนต้องการให้หนูออกกำลังและถูก ศาสตราจารย์กรีโนพบว่าหนูเหล่านี้ฉลาดกว่า มันมีเซลล์สมองที่เชื่อมต่อกันมากกว่า 25% ของหนูมันฝรั่ง หรือหนูเข้ายิม นี่เป็นหลักฐานที่เห็นชัดว่า
ถ้าฉันสามารถพูด 24 ชั่วโมง ฉันจะพูด 24 ชั่วโมง เพราะเมื่อไหร่ที่ฉันเห็นว่าเหมาะ ที่ไหนที่มีการเรียน ฉันใช้มันกับลูก 24 ชั่วโมงที่สนุกในการชี้แนะทุกอย่างแก่เขาแล้วก็สอนเขา
18 ปีต่อมาโจและเกลนแคสมองกลับไปด้วยความชื่นชมในช่วงเวลาที่ผ่านไป
เด็กนักเรียนที่เด็กที่สุดของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดเริ่มเข้าเรียนวันแรกวันนี้โซเฟียยูซอฟอายุเพียง 13 ปี
มันไม่แปลกสำหรับฉันเลยนะคะ ออกฟอร์ดมีชื่อเสียงเสมอสำหรับผู้ที่มีความสามารถ แล้วโดยเฉพาะในการเลือกเรียนวิชา ฉันก็คิดว่าฉันจะสนุกที่นี่
โซเฟียกับพี่ชายและพี่สาวได้เรียนหนังสือที่บ้านโดยมีพ่อ
ชั่วโมงก่อนที่จะทานอาหาร แล้วก็ออกกำลังกาย ทานอาหารเช้า หลังจากนั้นก็ค่อนข้างยืดหยุ่นค่ะ เราจะทำงานของเราเอง และต่อจากนั้นก็เหลืออีก2อย่าง คืออ่านหนังสือหรือว่าออกไปข้างนอกนะคะ จะได้เป็นจำนวนจริงค่ะ
เมื่อโซเฟียเริ่มเรียนที่ออกซฟอร์ด โซเฟียไม่เคยกลับบ้านอีกเลย พ่อแม่หลายคนคิดว่าการผลักดันจะทำให้ลูกเป็นอัจฉริยะ แต่เรื่องของโคล
ขวบ3 เดือน ในเวลา6 อาทิตย์ครูบอกว่าเธอไม่ธรรมดา เพราะฉันเริ่มเรียนไวโอลินพร้อมเธอ ครูบอกว่าโคลอี้เก่งกว่าฉัน และฉันควรเลิกเรียนซะ
ความสามารถของเธอเมื่อแสดงต่อหน้าคนอื่น ที่มักเข้ามาหาเราน้ำตาคลอ พร้อมจะร้องไห้ แล้วก็บอกเราว่า เพลงของโคลอี้มาจากพระเจ้า
ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีดนตรี ฉันคิดว่าถ้าโลกไม่มีดนตรีคงเป็นที่ที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน ฉันคิดว่าอัจฉริยะคือคนที่รู้แน่นอนว่าเขาต้องการทำอะไรสำหรับคนที่รักจะทำสิ่งที่เขาชอบทำมาก และไม่มีอะไรจะหยุดเขาได้ และรู้ไหมเพื่อที่จะมุ่งไปข้างหน้าค่ะ
โคลอี้อุทิศตัวเพื่อเป็นผู้บรรเลงเพลงเดี่ยว เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเดินทาง ครูไวโอลินของเธออยู่ในเยอรมัน แต่อย่าลืมว่ามันเป็นธุรกิจราคาแพง การแสดงของโคลอี้ราคา 10,000 ปอนด์ ไวโอลินราคา 160,000 ปอนด์
ฉันคิดว่าเขาต้องจำนองบ้านสองครั้ง แต่ฉันไม่ค่อยเข้าใจว่าหมายความว่ายังไง พ่อของฉันคิดว่าเขาจะไม่สามารถเลิกทำงาน
เหมือนเป็นอีกมิติในตัวคนเราใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าการวิจัยล่าสุดเชื่อถือได้ คนที่มีพรสวรรค์ทางดนตรีจะมาจากครอบครัวนักดนตรี แต่ไม่เสมอไป อดัม วอลเกอร์ วัย 12 ปี อาศัยอยู่ทางเหนือของอังกฤษ
พ่อแม่ของผมเองเนี่ยไม่มีความสามารถทางดนตรีเลย แม่ผมเล่นเครื่องเสียงที่โรงเรียน ส่วนพ่อก็ไม่เล่นอะไรเลยครับ ผมไม่รู้จริงๆว่าความสามารถของผมเนี่ย <laughs> มาจากไหน
เขาดูเหมือนกำลังค้นหาบางอย่าง แต่เขายังไม่รู้ว่าคืออะไร เราพอรู้ว่าเขาต้องการบางอย่างที่เราไม่ได้ให้เขา เขามีเพื่อน มีครอบครัวและมีเวลาความสนใจ หนังสือ โรงเรียน แต่มีบางสิ่งขาดไป และสุดท้ายเมื่อเขาเริ่มเรียนเกี่ยวกับเครื่องบันทึกเสียง เห็นได้ชัดว่ามันคือดนตรี
ตอนอดัม6 ขวบ พี่สาวของเขาเอาเครื่องบันทึกเสียงกลับมาบ้าน เธอสอนพื้นฐานให้ แต่ไม่นานเขารู้มากกว่าพี่สาวและเริ่มเรียนรู้ด้วยตัวเอง
เจ้าหน้าที่จาก Notts County Council Music Department บอกว่าอดัมเป็นอัจฉริยะทางดนตรี ซึ่งเราต้องเคยชินกับการมีอัจฉริยะในครอบครัว และเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันเหมือนเรียนรู้การแก้ปัญหาเลยทีเดียว
อดัมเป็นลูกคนสุดท้องใน3คน แม้เขาจะแสดงให้เห็นอนาคตที่สดใสเรื่องดนตรี แต่พ่อแม่ก็ไม่มีเงินซื้อเครื่องดนตรีให้ ในที่สุดเขาได้ฟลุตมาอันหนึ่งที่เพื่อนเก็บไว้ใต้เตียง เขาหัดเล่นจากหนังสือในห้องสมุด9 เดือนต่อมา อดัมได้เข้าเรียนที่ชีแตมในแมนเชสเตอร์ โรงเรียนดนตรีที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศ
ครั้งแรกที่เราเห็นเขาในคอนเสิร์ต มันยากที่จะเชื่อว่านี่คือลูกของเราที่กำลังแสดง นี่คือเด็กชายอาดัมที่ไม่ใช่อาดัมคนเดิม มันไม่น่าเชื่อ แต่ตอนที่
จากเด็กๆอดัมมีบางอย่างเขานำบางอย่างนั้นเข้ามาในดนตรีเขาเข้าใจดนตรี
ผมควรหายใจระหว่างสองจุดนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่รู้ว่าอย่างนั้นแหละ เมื่อคุณเห็นอดัมแน่นอนว่าคุณก็ต้องรู้ว่ามีความเป็นอัจฉริยะในตัวของเขา ผมหวังไว้ว่าวันหนึ่งอดัมจะเล่นฟลุตในวงดนตรีประสานเสียงเพื่อเราจะได้เข้าไปฟังการบรรเลงที่ไม่เคยฝันว่าจะได้ฟังมาก่อนเลยในชีวิต
พื้นฐานในครอบครัวอดัมไม่มีอะไรที่จะอธิบายได้ถึงความสามารถพิเศษของเขามาแต่กำเนิด แต่เราจะทำยังไงหากความสามารถไม่ได้มาตามธรรมชาติ รูดิก้าแกมวัย 26 ปีจากเยอรมัน เป็นนักเรียนที่แย่ที่สุดในชั้นเรียนคณิตศาสตร์ แต่วันนี้เขาเป็นมนุษย์นักคำนวณ
6 ยกกำลัง 11
362,797,056 ใช่ไหม
ใช่
โอ้เก่งจัง
รากที่สองของ 98,762
46
รูดิก้าเปลี่ยนจากผู้ที่แย่ที่สุดในวิชาคณิตศาสตร์ มาเป็นนักคำนวณที่น่าทึ่งได้ยังไง
ผมฝันที่จะเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกในวิชาหนึ่ง และการคิดเลขในใจก็ทำให้ผมคิดว่าน่าจะทำให้เก่งที่สุดในโลกได้ ผมก็เลยเริ่มฝึก
ใช้เวลานานแค่ไหนในการฝึกคะ
7-8 ปีที่ผมฝึกสมองของผม 6-8 ชั่วโมงต่อวัน และตอนนี้ 1-2 ชั่วโมงต่อวัน
เป็นสิ่งใหม่ที่นักคำนวณอย่างรูดิก้าใช้สมองคำนวณ คนปกติใช้ส่วนของสมองที่เป็นสีแดง แต่ส่วนที่เป็นสีเขียวคือบริเวณที่รูดิก้าใช้เพิ่มขึ้น ในการคำนวณ เขาใช้สมองส่วนที่คนส่วนมากใช้ในการ
เมื่อผมคำนวณ ผมเห็นตัวเลขเหมือนในจอคอมพิวเตอร์ ผมนึกภาพตัวเลข และจากตัวเลขนั้น ผมสามารถที่จะคำนวณได้ 8 6 8 7 4 5 6 0 1
รูดิก้าฝึกความจำของเขา แต่เขาไม่เรียกตัวเองเป็นอัจฉริยะ หลายคนเชื่อว่าการเป็นอัจฉริยะมีผลกระทบกับความเป็นอยู่ บ่อยครั้งที่ตกต่ำลงไปตามเวลา นักประดิษฐ์ชาวอังกฤษชื่อเซอร์คไลฟ์ซินแคลร์สร้างชื่อจากความคิดในเวลาที่เหมาะสม เขาชอบประดิษฐ์อุปกรณ์ไฟฟ้าตั้งแต่สมัยยังเด็ก
สมัยอยู่โรงเรียนผมประดิษฐ์ของหลายอย่าง หรืออย่างน้อยก็คิดว่าผมประดิษฐ์บางครั้งที่ผมพบว่ามีคนอื่นเคยทำมาก่อน ผมเคยทำกล้องเล็กๆ แล้วก็เครื่องคิดเลข ผมสนใจในเครื่องคิดเลขมาก
ซินแคลร์ประดิษฐ์เครื่องคิดเลขแบบพกพาขนาดบางเฉียบ ในเวลาที่เหมาะสม เซอร์ไคลฟ์ถือเป็นอัจฉริยะ และกลายเป็นสัญลักษณ์ของนักประดิษฐ์อันเป็นที่รักของชาวอังกฤษ เขาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่ประดิษฐ์
แต่เราก็แน่ใจว่าโคอี้กับดนตรีของเธอ จะเข้าถึงผู้ฟังเป็นจำนวนมากที่สุดเลยครับ
ดีมาก ใช่อย่างนั้นแหละ
ผมจะปิดท้ายด้วยคำพูดของเอลินอร์ รูสเวลต์
จัสติน แชปแมนเริ่มเลือกอาชีพได้ชัดขึ้น
ผมอยากเป็นนักประสาทวิทยาแล้วก็เป็นชาวนา ผมชอบวิชาประสาทวิทยา เพราะมีหลายอย่าง ที่เราไม่รู้เกี่ยวกับสมองของมนุษย์ มันเป็นการผจญภัยเพื่อสำรวจสิ่งที่ไม่รู้
คุณสร้างอัจฉริยะได้หรือไม่ ยีนที่ดีและการกระตุ้นจะช่วยได้ แต่ท้ายที่สุดมันเป็นคุณภาพที่อธิบายวิทยาศาสตร์
บางทีเดวิดกับฉันต้องเรียน วิธีในการเลี้ยงลูกที่ต่างจากลูกสาวทั้งสองของเรา ฉันว่าลูกทั้ง 3ของฉันเป็นอัจฉริยะ และเด็กทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้เป็นอัจฉริยะได้ทั้งนั้น